โอเคครับ นี่เป็นการทดสอบเครื่องการใช้งาน ด้วยการควบคุมด้วย PIR 3 ช่องนะครับ โดยที่แยกการทำงานโดยที่ใช้ PIR 1 ตัวต่อ Output 1 ช่องนะครับ โดยที่นี้ ตัว Output นะครับ เราใช้เป็น Relay ทั้งหมด 3 Output นะครับ 3 ช่องด้วยกันนะครับนะฮะแล้วก็ บอร์ดแปลงไฟเราใช้บอร์ดเป็นบอร์ด switching นะครับ แปลง 220 ลงเหลือ 12 โวลต์นะครับต่อมาบอร์ดที่ใช้ควบคุมนะครับ เราใช้บอร์ด PIC 16F887 นะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ของตระกูล Microchip นะครับ นะฮะ ต่อมาตัว Output เนี่ยผมจะแสดงการทดสอบการทำงานโดยที่ว่าจะใช้หลอดไฟ 3 หลอด เป็นตัวแสดงผลนะครับว่า 3 Output ที่จ่ายออกไปเนี่ยสามารถเสียบแล้วก็จ่ายไฟ AC ออกมาได้เลยนะครับ หลอดนี้เป็นหลอด 100 วัตต์นะครับ นะฮะ โดยที่ว่า Output ที่ 1 2 3 ก็จะอยู่ในตัวนี้เลยนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบตัว อุปกรณ์นะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือผมได้ทำตัว LED นะครับเซนเซอร์ 3 ช่องนะครับ เป็นการแสดงการทำงานของตัวเซนเซอร์นะครับ ในแต่ละ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 นะครับ เมื่อเซนเซอร์มีการทำงาน LED ก็จะติดนะครับ เมื่อเซนเซอร์ไม่มีอะไรไปผ่านมันหรือ เคลื่อนไหว ในระยะเซนเซอร์นะครับ LED ก็จะดับลงนะครับ นะฮะ ต่อมาเราจะทำการทดสอบนะครับ เมื่อทำการจ่ายไฟนะครับ LED จะติดทั้งหมดทั้ง 3 หลอดนะครับ และทีนี้ มันจะดับลง นะ เมื่อมีการ ทำงานของเซ็นเซอร์ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เนี่ยตอนนี้สมมติว่า มี เซ็นเซอร์สามารถจับอะไรได้ LED ก็ จะติดขึ้นมานะครับ อาจจะเป็นสัญญาณรบกวนหรือว่าอะไร อันนี้มันก็จะติดขึ้นมาแต่รีเลย์จะไม่ทำงานนะครับ จนต่อเมื่อ ถึงระยะในเวลาที่โปรแกรมกำหนดไว้นะครับ ผมจะทดสอบเซนเซอร์ตัวที่ 3 นะครับนี่ฮะ ตัวที่ 3 นะครับ เมื่อมีอะไรเคลื่อนไหวผ่านติดต่อกันนะครับ จะไม่ดับเลย จนถึงระยะเวลาที่ผมกำหนดไว้ ตัว output 3 ก็จะทำงานนะครับ นี่ฮะ นี่ก็คือการทำงาน ของ output ที่ 3 นะครับ ที่หลอดไฟติดนะครับ ต่อมาผมจะทดสอบเซนเซอร์ทั้งหมดเลยนะครับ นะฮะนี่คือการทำงานของตัวระบบทั้งหมดนะครับ แต่เมื่อไม่มีอะไรไป กระทบเซ็นเซอร์นะครับ เราต้องสังเกตนะครับว่าหลอด LED นี้จะดับลงนะครับ ลงจนในเวลาที่ ผมกำหนดไว้ในโปรแกรมนะครับ ตัวไฟก็จะเอาพุตค่อยๆตัดการทำงานลง นะครับ ทุกตัวจะทำงานแยกส่วนกันทั้งหมดเลยนะครับ ครับก็สิ้นสุดการทดลองตัว ทดสอบตัว ควบคุมด้วย PIR 3 ช่องเพียงเท่านี้นะครับ